หากวันหนึ่งคุณติดหนี้หนึ่งร้อยล้านอย่าตกใจไป หายใจเข้าลึกๆ แล้วเริ่มต้นใหม่ไปทีละขั้น ตรวจสอบยอดหนี้ทั้งหมด ใครคือเจ้าหนี้ แต่ละรายคุณเป็นหนี้เท่าไหร่ รวบรวมเอกสารทางการเงิน รายได้ รายจ่าย ทรัพย์สินที่เหลืออยู่ หยุดก่อหนี้เพิ่ม ไม่รูดบัตร ไม่ยืมเพิ่ม ไม่ลงทุนเสี่ยง ติดต่อเจ้าหนี้ทุกราย เพื่อขอเจรจาปรับโครงสร้างหนี้ หาผู้เชี่ยวชาญการเงิน อาจเป็นนักกฎหมาย หรือที่ปรึกษาหนี้ ตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นทันที ไม่มีของฟุ่มเฟือย ไม่มีเที่ยวเล่น ขายทรัพย์สินที่มีอยู่ เพื่อแปลงเป็นเงินสดใช้จ่ายจำเป็น มองหางานเสริม เพิ่มรายได้ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน ฝึกทักษะใหม่ที่ใช้ทำงานได้ เช่น ขายของออนไลน์ ตัดต่อวิดีโอ เขียนบทความ วางแผนระยะสั้น สาม เดือน เพื่อเอาตัวรอดจากภาวะวิกฤต กำหนดเป้าหมายหนี้ระยะยาว เช่นคืนหนี้ก้อนใหญ่ภายใน สอง ปี ทำบัญชีรายรับรายจ่ายทุกวัน ควบคุมเงินแบบจริงจัง อย่าหนีหนี้ ยิ่งหลบ เจ้าหนี้ยิ่งตาม ยิ่งมีดอกเบี้ยเพิ่ม ให้ความรู้คนในครอบครัว เพื่อช่วยกันลดรายจ่าย และหารายได้ หาคนพูดคุย ไม่แบกรับคนเดียว เช่น เพื่อน คนในบ้าน หรือผู้ให้คำปรึกษา เรียนรู้จากประสบการณ์ ทบทวนว่าเพราะอะไรถึงเป็นหนี้ มองอนาคตไม่จมอดีต ยังมีโอกาสฟื้น ถ้าลุกขึ้นทันเวลา อ่านเรื่องราวแรงบันดาลใจ หลายคนเคยล้มหนักกว่านี้ แล้วลุกขึ้นได้ ติดตามช่อง หากวันหนึ่ง เพื่อเตรียมพร้อมกับทุกเหตุการณ์ในชีวิต